แล้วค่ะ
เออ นั้น วันมาสอนก็คือสอนเรื่องแนวคิด เราจะอยู่ในสังคมต่อไปข้างหน้า ต้องมีการเปลี่ยนแปลงยังไง ต้องปรับตัวให้ได้ นั้น เธออยู่ในวัยเด็กอ่ะ เราต้อง เรียนรู้ให้มันเยอะขึ้น เพราะว่าประสบการณ์ยังน้อย นั้นเวลาการ วิเคราะห์ข้อมูลหรือการสรุปอะไรเนี่ยมันจะสรุปแบบง่ายๆมันจะไม่รอบคอบ โดยเฉพาะ เธอมันจะเข้าสู่วัยรุ่นอยู่แล้ว ถ้าเรา เลือกของเราไม่ถูกต้องมันก็จะทำให้เราหมดโอกาสข้างหน้าด้วยนะ รู้จักโอกาสข้างหน้าไหม นะรู้จักโอกาสข้างหน้าไหม
อนาคต
อนาคตอะไรที่ เธอ จบออกไปแล้วจะเป็นผู้ใหญ่แล้ว บางที มันก็จะมีปัญหา เหมือนกับที่พวกเธอเป็นอยู่ ใครบ้างแมงปอ อยู่กับใคร
อยู่กับย่า
ย่ากับพ่อแม่ไม่มี ยายหลิน อยู่กับใคร
อยู่กับย่ากับ
อยู่กับปู่กับพ่อแม่ล่ะ นะ พ่อกับแม่ถามก่อนนะพ่อกับแม่
พ่อเลิกกับแม่ยัง
ย่าแล้วจ้ะ
ด่าแล้ว แล้วยายพิมพ์อีทล่ะ
อยู่กับแม่กับตาแล้วก็น้า
แล้วพ่อไปไหน
ตายแล้วค่ะ
ตายแล้ว พิมพ์เกลือล่ะ
อยู่กับแม่อยู่กับยายแล้วก็ลุง
แล้วพ่อไปไหนล่ะ
พ่อเลิกกับแม่ตั้งแต่ตอนหนูเด็ก
ไม่มีล่ะ
อยู่กับยายกับตา
พ่อก็
ตายแล้วค่ะ
ยีเรศล่ะ
อยู่กับตายายค่ะพ่อแม่ไปทำงาน
พ่อแม่ทำงานเห็นไหมมันเป็นชีวิตที่ไม่อบอุ่นนะก็คือไม่ครบ กับครอบครัวบางคนก็ พ่อก็เลิกบางคนพ่อก็ตายนั้นชีวิตของเรา มันไม่สมบูรณ์ไง ในการผ่านชีวิตมา ใน วัยของเรานั้นเราต้องมีโอกาสกำหนดตัวเองได้บ้าง ถ้าเราไม่สู้ชีวิตท้อชีวิตไปไม่รอดนะเหมือนไอ้เฟิร์นก็เหมือนกัน แล้วพ่อก็ตายเลยไหมปัญหาคนสมบูรณ์
พ่อตาย
พ่อแม่ลูกอยู่ด้วยกันมันน้อย ไม่ถึงเป็นเช่นนี้ นะไอ้เนี่ย
ก็มาทำงาน
เขาทำงานหาเงิน ส่งเสียให้เธอเรียนใช่ไหมแมงปอ ที่มันก็อยู่กับพ่อแม่
ใช่
นั้นพวกเธอจะขาดพ่อแม่ที่ คอย อบรมสั่งสอนเรายังมีตายาย มี ลุงป้าน้าอาคอยช่วยสอน มันจะไม่สมบูรณ์แบบเท่ากับชีวิตครอบครัวที่ มีพ่อมีแม่มีลูก เหมือนครูอ่ะ พ่อแม่ลูกก็อยู่ด้วยกัน แล้วครูเป็นคนหนึ่ง ที่ไม่เคยบังคับลูกครู ไม่เคยสอน ทำยังไงไม่หลิน ทำแบบอย่างให้เขาดู
ให้เขาดูแล้วก็ทำให้เขาทำตาม
ว่าก็ไม่เคยบังคับเขาอยากทำอะไรก็ทำอันไหนไม่ดีก็ตักเตือนว่ากล่าว อันไหนดี ก็สนับสนุน ครูกับครูเจ้านี้ต้องเลี้ยงลูกครูแล้วก็สอนลูกครู
ทุกคน
ทุกคน ได้รู้พฤติกรรมลูกของตัวเองเนี่ยเวลาอยู่ในกลุ่มเพื่อนอยู่ในเพื่อนเป็นยังไง เวลาเราสอนหรือเวลาที่เราไม่ได้สอน ไม่เหมือนกับลูกครูบางคน ไม่ยอมสอนลูกเจ้าของ ส่งจะไปเรียนนู่นกัลยาประสิทธิ์ ส่ง เข้าไปเรียน บ้านกวดเนี่ยเมกยาประสิทธิ์อย่างเงี้ย ซึ่ง ครูในความรู้สึกครูอ่ะ ตัวเองเป็นครูยังไม่กล้าสอนลูกเจ้าของเลย เพราะบางคนว่าเวลาสอนลูกเจ้าของเนี่ย กลัวมันดื้อ กลัวมันดื้อใช่ไหม
ค่ะ
ผมว่าลูกครูหลานครูมันยังดื้อลูกตำรวจแต่พวกนี้จะดื้อ งั้นลูกครู ค่อยปรับไป ไม่ได้ต้องการให้เขาเรียนเก่งแล้ว ให้เขาอยู่ในสังคมได้ก็พอแล้วลูกครูเรียนไม่ค่อยมีดื้อ ถามว่าดื้อไหมก็อาจจะดื้อเรื่องธรรมดาเหมือนพวกเราเวลาเราดื้อมันก็ดื้อเป็นเรื่องปกติธรรมดาแต่จะดื้อในไอ้เรื่องที่ มันเป็นอันตราย ต่อตัวเอง ต่อสุขภาพพวกนี้ ก็จะคอยห้ามคอยกล่าว นั้นมันไม่มีแบบอย่างที่ดีมันก็ ไม่กล้าทำ อย่างครูอ่ะผมไม่กล้าทำเพราะว่า ผมแบบอย่างที่ดีคือพ่อ พ่อผมเป็นข้าราชการที่ดี ทำงานแต่เช้า โมงครึ่งถึงที่ทำงาน แต่ตรงข้ามกับลูก 2:30 บางทียังไม่ถึงเลย นั่นคือตามยุคตามสมัยเพราะครูเป็นคนที่ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองได้รู้ว่าสิ่งที่ทำมันถูกหรือผิด เหมาะสมหรือไม่เหมาะสม ตามสมควรนั่นแหละ งั้นลูกครูถึงครูได้รู้นิสัยลูกครู เหมือนพวกเธออยู่ครูก็สังเกตดูพฤติกรรม ต้องการให้มันเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี เพราะลูกศิษย์ครู แต่ละคนเนี่ย เป็นหมอก็มี เชื่อไหม ที่ภูมิใจก็คือ เพื่อนครูซึ่งเป็นครูอยู่ทางสตึกนะ อยู่ทางนั้นจะมีข้ามสตึกไปจะเรียกว่าบ้านยะวึก ยะวึกที่ครูอะไรอยู่ ครูอะไรอยู่รู้ไหม
ไม่รู้
ครูสุกเกษมอยู่นั่นแหละส่วนบ้านนั้นบ้านยะวึก เกษมที่เกษียณไป เขาไป หาหมอที่โรงพยาบาล จะถามหมอใหญ่ก็เป็นหมอใหญ่นะ แล้วก็อยู่บ้านกวดรู้จักครูกฤษฎาไหม แต่หมอก็ตอบว่า ผมเป็นลูกศิษย์เขาเอง แบบนี้เขายังกล้าบอกยอมรับแต่ครูแล้วเพื่อนครูมาเล่าให้ฟังกันครูก็ภูมิใจนะ ที่เขามาเล่าให้ฟังว่าเขาเจอเพราะว่าเป็นลูกศิษย์ครู เป็น วิศวกรก็มี อยู่ตอนนั้นสอนอยู่นิคม3หมอเนี่ยอยู่หนองสองนะนิคม3จบวิศวกรมาทำงานอยู่ แถวชนได้เจอกันงานบวชเขาก็ได้ไป ที่เต่า นั่นเขายังไม่ลืมครู เป็นผอ.ก็มีผอ.ที่อยู่ไหนโคตรเหอใช่ไหม นั่นคือ ลูกศิษย์ครูแต่ครูไม่ให้สอนโดยตรงลูกศิษย์ในสมัย มิตร หรือว่า อะไรนะพระพลาชัยวิทยาคม นั้นมันมีแบบอย่าง ในความเป็นครูถึงภูมิใจที่ ลูกศิษย์ ได้ดีประสบความสำเร็จ เพราะครูสอนมาครูสอนด้วยความตั้งใจ เหมือนอย่างที่ให้ดูเป็นแบบอย่างก็คือ มันมีพี่ ชื่อเมย์นะที่ครูหาให้เจอครูจะหาเจออยู่แล้วเดี๋ยวนี้ ยายเมย์ เป็นลูกครูเปิ้ล อยู่บ้านกรวด มาเรียนกับครู ที่นิคมหนึ่งตอนป.6 แต่คนที่เก่ง เก่งและฉลาด ก็เลย ได้เป็นประธานนักเรียน ย้ายมานะ ได้เป็นประธานนักเรียน แล้วก็สอบได้ที่หนึ่งด้วย พอไปเรียนต่อโพนชัย ก็สอบได้ที่หนึ่งสอบเข้านะ ที่หนึ่งของโพนชัยคนแรกแล้วไปคนเดียวด้วย แต่ว่าทางสายวิทย์ไม่ได้ผลมาได้เขามาเรียนทางสายประสาน มันเขียนไงวะ ตัวนี้ไม่รู้ตัวไหนหรอกเว้ย ไหนวะ ตอนนี้เขาเรียนอยู่จุฬา
จุฬา
รู้จักจุฬาไหมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เป็นมหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งนะ
ที่ไหนคะ
ใช่ไหมวะเดี๋ยวก่อน ไม่ใช่
ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ เขียนไงวะ หาไม่เจอเลยเว้ย
เล่น
ตอนนี้เขาอันนี้ พอเขาก็สมัครเป็นประธาน นักศึกษา นั้นเรียนเก่ง นั้น นี่แหละคือการเป็นประธานคือการเป็นผู้นำคน มันมีผลต่อ เราอยู่ในเดี๋ยวดูในอัลบั้มนิคมหนึ่งก็ได้แล้วไปเป็นประธาน นั้นอีกคนหนึ่งนิคมหนึ่งพอเขาเป็นประธานเพราะตอนนี้เขาก็ไปเรียนต่อเขาก็เป็น หัวหน้าห้องเป็นประธานชมรม นี่คือความเป็นผู้นำ อย่างโรงเรียนเรา รุ่นที่ผู้อยากให้ดูเป็นแบบอย่าง เพราะผู้หญิงนะ ผู้อยากให้ดูใคร
พี่สาว
ฮะ ที่เป็นแบบอย่าง
พี่สาว
พี่ฟ้านั่นก็เป็นประธานนักเรียน แล้วเขาวางตัวดี เห็นไหมเขาวางตัวดีงั้นเขาจึงโดดเด่น ในเรื่องของการเรียนเรื่องของกิจกรรม อีกคนหนึ่ง ที่ย้ายดูเป็นแบบอย่างคือยายเล็ก รู้จักไหมยายเล็ก
รู้จัก
ฮะ
คุณ
อะไรนะ ที่ดูมันยังไงยายเล็ก
พี่หลุง ที่อยู่คุณพระ
ยายเล็กสายทานส่วนประโคน
อ๋อ
รู้จักไหม
รู้จักค่ะ
โอ้อยู่ทางนู้นอ่ะ
อ๋อ
บ้านยายเล็ก
ตอนเรียนอยู่ครูเขาเล่นวอลเลย์เรียนเก่ง แล้วก็ พอ จบม.3 เขาก็สอบเข้า
เล่นดนตรี
ได้ ติด1 ใน 4หรือ1 ใน 5หรือเปล่าที่หนึ่งนะ ก็คือพอจบม.3 ก็เรียนเก่ง ในรุ่นนั้นอ่ะ พอจบม.3 เข้าต่อม.4 อ่ะ แล้วอยู่ทับหนึ่งกัน4 คน นี่พอยายลุงหรือยายเล็กเนี่ยไปเรียนประโคนชัย
พี่ลุงหรือเปล่า
ไอ้จอนซึ่งเคยได้ที่สอง กับตกลำดับนี่คือการไม่ใส่ใจเรียน แล้วคะแนนเรียนตกเพราะน่าจะมีแฟนนี่แหละพวกมีแฟนเนี่ยมันมีความรักระหว่างเรียนเนี่ย มันมีผลเหมือนกันเนี่ยดูน้องเขาอ่ะ
แซ
ไปไหนรู้ใช่ไหม
พี่แซ
เหมือนอย่างเด็กห้องเราเหมือนผู้ชายอ่ะพอคบกับไอ้พวกนี้
ป .4
ก็กลัว ไงคบกับไหน คบกับไอ้พวก
พี่เปียก
พวกนี้พวกลูกพนโรงเนี่ย มีโอกาส ที่จะ เรียนไม่จบ
สูง
โอกาสเกเรสูง เหมือนใครพี่เอกรู้ใช่ไหม
พี่นิก
ฮะ
พี่นิก
คบกับกลุ่มนี้ คบกลุ่มไหนมันก็จะไปแบบนั้นแหละ การคบกับกลุ่มที่เราไปอยู่ ถ้าคบกับ คนดี มันก็ดีไปด้วยเหมือนเรื่องที่บอกคบอะไรคบคนพาล
คบคนพาลพาลไปหาผิด
พาไปหาผิด
คบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล
คบบัณฑิต ผิดพาไปหาผล งั้นเธออยากรู้เรื่องอะไรเธอคบกับคนนั้น ถ้าอยากเก่งก็ต้องเรียนแข่งขันกัน ไม่ใช่แล้วแต่โชคแต่กรรมต้องเรียนแข่งขันกันเพราะมันต้องมีการแข่งขันกันอยู่แล้ว เดี๋ยวดูก็รุ่น ที่จบไปเห็นไหมก็คือนะ ลูกครูเนี่ย กีตาร์ด้วย กีตาร์ถือว่าเรียนดี
อยู่สักหนึ่ง
ทับหนึ่งเหมือนกัน ก็สอบได้ที่ดีอยู่คะแนน เห็นก็ลงไป3 เท่าไหร่วะ8.9ไม่รู้
3.89 98เนี่ยไม่รู้
แล้วเขาก็มีความตั้งใจ เหมือนเธอจะไปเรียนอ่ะ
อืม
เรียนเพื่ออะไร เรียนเพื่อไปแต่งตัว
ของใคร
ทาลิปทาปากทาอะไรแต่งตัวนี่
ในนี่ของเองใช่ไหม
เดี๋ยวมันก็เป็นแบบนั้นแหละ
ไม่นี่ของเองใช่ไหม
เธอเห็นไหมบางรุ่นพี่บางคนเป็นไง เรียนไปเพื่อออกเรียน
พี่มิวเหรอ
แล้วก็ไปไง
อ่ะพี่มิวออกเรียนแล้วนี่
แล้วก็ท้อง ก็มีลูกอยู่ที่เราทำตัว หรือการ เล่นเฟซเล่นไลน์ก็นี้แหละ โอ้มีเพื่อนเยอะโอ้ดีใจนี่ เฮ้ยเดี๋ยวมีเพื่อนเยอะไหมอีหลิน เฮ้ยหลิน มีเพื่อนเยอะไหม มีเพื่อนเยอะไหม กูถามว่าระหว่างคนขอเป็นเพื่อนกับเธอไปขอเป็นเพื่อนไหนมากกว่ากัน กูถามก่อน ไอ้ปอยเพื่อนเยอะไหม ฮะ
เท่าไหร่หรอ เพื่อนในเฟซเขาเองอะ
เพื่อนในเฟซมีเยอะไหม ฮะ กูถามก่อน ไม่รู้อะไรวะไม่เคยสังเกตดูเลย
หนูมี67
นี่
โอ้ใช่เหรอ
ไปขอเขากี่คน
ไม่รู้ค่ะ มีคนขอหนูตั้งเยอะแต่ หนูไม่รับ ก็ไม่
เอมีน เพื่อนเยอะไหม
ในเฟซเยอะ
กี่ร้อย
ระหว่าง
500กว่า
ฮะ
ไอมีนตั้ง500กว่า
ระหว่างขอเขากับเราขอเขาเป็นเพื่อนกับเขามาขอเป็นเพื่อนไหนเยอะกว่ากัน
หนูขอเขาเป็นเพื่อน
ขอเขาเป็นเพื่อน
เฉพาะผู้ชาย
โอ้ยผู้หญิง
แล้วอะไร ไปเห็นแต่รูปเขาก็ยังครูเนี่ย
คนขอครูขอเป็นเพื่อนไม่ถึง5คน
เพื่อนเยอะ ไม่ถึง5 คน อาจจะ2-3 คนนั่นแหละ
โอเค นะ
เพราะงั้นมาขอเพื่อนครูไม่ซีเรียสเพื่อนกับเพื่อนไป เพราะกูไม่ค่อยอยากจะปฏิสัมพันธ์กับใครเท่าไหร่นะ โทรศัพท์กูแทบจะไม่ค่อยได้แตะต้องเลย
อืม
ไม่มีตัวประตูแล้วอ่ะ
ไม่มีเวลา
ไม่แค่นี้
เหมือนพวกเธอ
ไม่มีตัวประตูแล้ว
มีเวลานั่งดูแต่โทรศัพท์ปฏิสัมพันธ์ของเธอ กับเพื่อนเพื่อนเนี่ยมันค่อยหายไปมันไปอยู่กับโทรศัพท์ โทรศัพท์มันจะเป็นสื่อแทน อยู่ไหนก็เจอกันได้ มันคุยกันได้ จะไม่มี กูจะไปรอดไหมล่ะจบจะจบไหมม.3เนี่ยไม่รู้
โอ้ว่าแบบ
เออเอา ให้กูทำนายไว้ก่อนไง ถ้าเราไม่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม มันยังเย็นนิดเหมือนกัน
จบอยู่แล้ว
กูกลัวจะไปไม่รอดแหละ เพราะหนึ่งพื้นฐานที่ คนที่จะคอยห้ามเรา เป็นยังไงนิดอ่ะมีใครดูแลกูถามก่อน นะ กูถามก่อนมีใครดูแล
คืออะไร
เอาคอยดูแลคอยบอกคอยสอนคอยอะไร
ยัง
ยายแล้วเธอคิดว่ายายเธอกับเธอยายเธอจะทันเธอนี่ นะ
ทันสิ
นะ ว่าไม่ทัน เอ้มียายเธอทันเธอไหม
ไม่
โอ้เดี๋ยวยายชิมอีกับแม่เธอทันเธอไหม
ทันไหม
นะ
อืม
ไม่ทันเธอหรือเร็วกว่าเธอ แต่ว่า ไม่ทันความหมายไม่ทันเนี่ยคือเราสามารถพูดให้แม่เชื่อได้
ไม่ ไม่
หรือโกหกได้
ไม่
เราหาเรื่องโกหกได้เพราะแม่เชื่อเพราะนั่นคือตามไม่ทันเรา
เอ็งดูข้างล่าง เอ็งดูข้างล่างกลุ่มแม่ไม้ใต้แดง
ยายลินก็เหมือนกันแหละใช่ไหมอีลิน ยายทำทันไหม
ใช่ไหม
นี่
กลุ่มแม่ไม้ป้ายแดงี
อ กูไม่เชื่อ
ใช่ไหม
นั่นคือความคิดเราไปเราอยู่ในสังคมแบบแต่คนโบราณมันอยู่ในอีกยุคหนึ่ง ยุคที่ สังคมไม่เป็นแบบนี้นั้นวิธีคิดมุมมองต่างมันจะไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกันนะวิธีคิดมุมมองเราประสบการณ์ต่างๆมันเป็นบทเรียนให้เรารู้
เน็ต ของเองปะ
ดูแบบอย่างที่ดี ไว้ปฏิบัติไอ้แบบอย่างที่ไหนที่คนไม่ยอมรับคนตำหนิคนเกลียด คนไม่ชอบ เราจะไปทำ ดูอย่างนี้เนี่ย แต่งตัวก็ไม่เคยเรียบร้อย ทำท่าจะเรียบร้อยแต่ไม่เรียบร้อย ผ้ากับรีดแบบรีดเองนั่นแหละใช่ไหม รีดแบบนี้
เขาไม่ได้รีบ
แล้วนี่แหละคือมันมีคนคอยดูแลคอยบอกคอยกล่าว
มันรีบไม่เป็นเลย
แต่ดูคนไหนคนที่แต่งตัวเรียบร้อยเหมือน พวกรุ่นนู้นรุ่นยายฟ้าคนแต่งตัวสะอาดเรียบร้อย แต่ยายอะไรยายตังเนี่ย ยายตังยายแตมคนแต่งตัวสะอาดเรียบร้อย ดูนี้สมมก นั่นคือไม่มีใครคอยดูแลไง แต่ยายตานี่ก็ยังอยู่กับตาใช่ไหม
ค่ะ
แต่งตัวเรียบร้อยรีดผ้ารีด แต่บางคน สมมติยายพิมพ์เกิดไม่มีไฟหรอวะใช่ไหม มันไม่มีไฟมันก็ต้องใช้เตารีด ต้องประยุกต์ใช้ การแต่งกายมันบ่งบอกเหมือนกัน แต่งกายเรียบร้อยใครก็ชอบ แต่งกายไม่ดีใครก็ไม่ชอบเหมือนครูเขาหมั่นไส้ครูจะเห็นตั้งแต่เห็นการแต่งตัวอยู่แล้ว
ไม่เหมือนกัน
ฮะเอามี ต้องมีคนพูดแล้ว ครูอะไรวะใส่ชุดพละหมดปี แต่ว่ามีไหมแต่ว่าต้องมีไหม
มี
เหมือนกูอยู่ที่นี่คลองสามอ่ะ
หนูว่าต้องมี
เขายังว่ากูเป็นภารโรงนะไม่เคยเห็นกูแต่งชุดสีกากีไง เขาคิดว่ากูเป็นภารโรงไปทำงานอยู่ แล้วกูชอบทำงานลุย ทำงานกับพานโรงอะไรปั๊บ ใครก็มักคิดว่ากูเป็นภารโรง เหมือนไหมทีนี้ ไม่เหมือน เวลากูทำงานลุยเต็มที่ แล้วจะเหมือนภารโรง แล้วพวกขายของมันเรียกกู ว่ากูเป็นภารโรงไหม งั้นการแต่งกายมันต้องแต่งตาม ครูแต่งตามความสะดวกสบาย เล่นกีฬาจะไปใส่ชุด กางเกงยีนชุดอะไรชุดไปเล่นกีฬามันจะได้ไงต้องชุดพละ
กางเกงยีน
เอาไปก่อนใส่กางเกงยีนไปสอนเลย
ครูจริงเหรอคะ
นะ
ครูไม่อึดอัดเหรอคะ
ไม่ได้หรอก แล้วก็แต่งตัวแปลกประหลาดกันแหละ นั้นการแต่งกายก็เหมือนกัน แต่งกายให้มันสะอาดเรียบร้อยความประพฤติเหมือนกัน ถ้าอยากเป็นแบบไหนก็เป็นอย่างที่เธอต้องการอยาก ยกตัวอย่างลูกศิษย์ครูนิคม เอาตัวอย่างนิคมดีกว่าไหมเพราะเห็น หลายอย่าง พอ คบกับเพื่อนเริ่มกินเหล้า เที่ยวเตะปั๊บ เดี๋ยวมันกลายเป็น เด็กเสียคนไปเลย เรียกเด็กเสียคนไหม นะ เรียกเด็กเสียคนไหม
จากนิสัยเลยกลายเป็นแบบนั้น
ก็แค่พูดแล้วก็คือมั่วผู้ชายไปทั่ว ติดครูอยู่โอ้ย หนูไม่กล้าผ่าน ตรงฝายหรอก สิทธิ์ครูนิคม มีแต่ผัวหนูเขามีแต่ผัวหนูไม่กล้าผ่าน
กีตาร์
อายรู้ว่าเธอจะอะไรผัวเธอ
เอือ
กีตาร์
อะไร
ทีนี้ดู พวกนี้สุดท้ายมาเหมือนไม่พ้นที่ไหนรู้ไหมไม่พ้นตามอยู่ตาม
ทำเป็นคนสายอะ
ห้องอาหารตามคาราโอเกะ เขาวิจัยแตก
ไอมีเดอร์เวลามันเห็นผู้ชายมันก็จะไม่กล้ามันก็จะอะไรก็ไม่รู้
มั่ว
ทำมาเป็นเขินมันชอบ
เออ
มั่ว
นั่นแหละ
เองมากนะ
เดี๋ยวมันจะเป็นแบบนั้นแหละชอบนะมันจะเป็นแบบนั้นแหละ แล้วจะมีครอบครัวต้องมีให้มันพร้อมก่อน พร้อมอะไรคือมีหน้าที่การงาน พร้อมที่ดูแลเขาให้เขาเกิดมาแล้วก็ปล่อยให้อยู่คนอื่น มันเลยเป็นชีวิตที่ไม่อบอุ่น อย่างนี้พ่อกับแม่มีอยู่
ค่ะ
แต่เคยเห็นพ่อแม่บ่อยไหมล่ะ
เทศกาล
แล้วเทศกาลเห็นไหมถ้าจะไม่ความสัมพันธ์มันน้อยอ่ะ
เทศกาลแล้วก็วันหยุด
คืออะไร
วันหยุดชดเชยเอ้ยไม่มีอะไร
นักขัตฤกษ์
วันหยุดนักขัตฤกษ์เอ้ยวันหยุดนะคุณ
มันอยู่แต่ข้างที่นี้เขามีความผูกพันแค่ไหน
อืม
ไม่รู้เลยไหม งั้นคนเก่งเนี่ยจะให้ใช้ความศักยภาพ ความเก่งออกมา ไม่ใช่เก่งแล้วหลงตัวเอง เก่งแล้วหลงตัวเองเนี่ย ไปไม่รอด
23 นาทีแล้ว
เยอะไหม
23 นาที
เอาพอแล้วพอแล้ว